ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนนะครับ ในคลิปนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะที่ได้ปืนกระบอกนี้มารีวิวนะฮะ ก็จะมาทำรีวิวปืนพกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปืนพกระดับ high-end นะครับ จัดว่าเป็นปืนมหาเทพอีกยี่ห้อหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Nighthawk Custom นะครับ รุ่นที่นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมในคลิปนี้ก็จะเป็น Nighthawk Custom ตัวพิเศษนะฮะที่ได้รับการตกแต่งโดย Bob Marvel นะฮะ ก็เป็น Nighthawk Custom Bob Marvel หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นปืนพก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ สวยงามมากนะครับ งานเขาเนี่ยเนียบปราณีตมากนะสมคำล่ำลือครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากพี่อาร์มกับพี่อาร์ตนะครับ เป็นฝาแฝดนะฮะ พี่ทั้งสองท่านเนี่ยขับรถมาจากชลบุรีนะครับ มาจากเมืองชลเลย ขับมาที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินนะฮะที่สมุทรสาครเนี่ย เอาปืนกระบอกเนี่ยมาให้ผมรีวิวนะครับ จริงๆวันนี้ที่ถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยผมไม่ว่างนะ <laughs> ผมไม่ว่างนะครับบอกตรงๆ แต่เมื่อพี่เขาเสนอมานะฮะแล้วพี่เขาบอกว่าเขาว่างวันนี้ผมก็เลยต้องทำตัวให้ว่างนะฮะเพื่อที่จะได้มาทำรีวิวปืนกระบอกนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าโอกาสดีๆแบบนี้มันไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ที่ที่จะได้รีวิวปืนแพงๆระดับ high-end แบบนี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่มีนะปืนยี่ห้อ Nighthawk เนี่ยบอกตรงๆไม่มีปัญญาซื้อนะครับ ก็ได้แต่อาศัยชาวบ้านเนี่ยแหละนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของปืนนะครับ ผมอยากจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของมันก่อนสักเล็กน้อยนะฮะเกี่ยวกับปืน Nighthawk เผื่อบางท่านยังไม่ทราบนะครับ คำว่า Hawk เนี่ยมันก็แปลว่าเหยี่ยวนะฮะ Nighthawk บ้านเราก็นิยมเรียกกันว่าเหยี่ยวดำไม่ก็เหยี่ยวราตรีนะครับ ก็แปลตรงตัวเลยนะครับ บริษัท Nighthawk Custom เนี่ยก็เป็นบริษัทผู้ผลิตปืนแล้วก็ตกแต่งปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เป็นสัญชาติอเมริกานะฮะ เขาก่อตั้งมาตั้งแต่ ปี สองพันสาม นะครับ คนก่อตั้งก็คือมาร์คสโตน ซึ่งอิตามาร์คสโตนเนี่ยเมื่อก่อนเขาทำงานอยู่กับบริษัทวินสันคอมแบทนะครับ ก็คือปืนวินสันนั่นแหละนะฮะ แต่ช่วงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะสมัยนั้นบริษัทวินสันเนี่ยเขาก็ซื้อเครื่องจักรนะฮะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ มาผลิตปืนมาช่วยในการผลิตปืนมากขึ้น เพราะฉะนั้น แรงงานที่เป็นตัวคนเนี่ยมันก็เลยถูกลดบทบาทลดความสำคัญลงไปนะฮะ มาร์คสโตนเขาก็เลยมองว่าเขาเขาไม่ค่อยโอเคกับจุดนี้นะครับเขาก็เลยแยกตัวออกมาตั้งเป็นบริษัท Nighthawk Custom นะฮะที่เน้นการทำปืนด้วยมือตกแต่งด้วยมือนะครับเน้นใช้คนทำนะประมาณนั้น ทุกวันนี้ก็เปิดมาก็ร่วมๆยี่สิบ ปีนะแต่ก็ยังเป็นโรงงานขนาดเล็กนะฮะขนาดย่อม เอส เอ็ม อี คนงานประมาณ หกสิบ คนเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่โตอะไรแต่มีชื่อเสียงมากในการทำปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็เป็นปืนที่ทั่วโลกยอมรับนะครับว่ามีความสวยงามความประณีตแล้วก็มีความแม่นยำสูงมากนะฮะราคาก็แพงเหมือนกันนะสูงลิบลิ่วเหมือนกันราคาปืน Nighthawk เนี่ยมันสตาร์ทตั้งแต่ประมาณ สองพัน กว่า สามพัน เหรียญนะครับไปจนถึง แปดพัน เหรียญเลยนะฮะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สเปคที่เขาเอามาใส่ลงไปนะครับก็เป็นปืน custom นะฮะเน้นแต่งตามใจลูกค้าตามความชอบตามความต้องการของลูกค้า made to order ประมาณนั้นนะครับแต่ในภายหลังก็มีการทำปืน แบบทำสำเร็จรูปไว้รอขายลูกค้าก็มีก็มีให้เลือกหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีหลายไซส์ความยาวลำกล้องนะฮะก็จะมี ตัว government ตัว commander ตัว officer นะครับลำกล้องก็มี ห้า นิ้ว สี่จุดสองห้า นิ้ว แล้วก็ สามจุดแปด นิ้วนะฮะ บริษัท Nighthawk เนี่ยเขามีสโลแกนของเขาก็คือ One Gun One Gunsmith นะครับ ก็คือปืนหนึ่งกระบอกเนี่ย จะใช้ช่างปืนในการทำตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะใช้ช่างคนเดียวกันนะครับคนคนเดียวทำปืนทั้งกระบอกตั้งแต่การเลือกสรรวัสดุ จนมาถึงการตกแต่ง แล้วก็การประกอบเป็นปืนพร้อมที่จะยิงนะครับ ใช้ช่างคนเดียวเขาจะไม่มีการส่งต่อมอบหมายงานไปยังคนอื่นๆนะครับจะไม่เหมือนสายการผลิตในโรงงานใหญ่ๆทั่วไปนะฮะที่เขาจะแยกแผนกแผนกนี้ทำชิ้นนี้อีกแผนกหนึ่งก็ทำชิ้นส่วนนี้อะไรแบบนี้นะฮะแต่ไม่ใช่ Nighthawk คือช่างคนเดียวรับผิดชอบปืนหนึ่งกระบอกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะจะค่อนข้างประณีตนะแล้วก็ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง match แล้วก็ลงตัวกันพอสมควรนะฮะเพราะว่าเป็นปืนทำมือนะครับเน้นการทำมือแต่มันก็มีบางชิ้นนะครับเช่นตัวสไลด์ตัวเฟรมอะไรพวกนี้ที่จะต้องใช้เครื่องจักรในการกัดกลึงขึ้นรูปขึ้นมานะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการตกแต่งก็อยู่ที่ฝีมือคนนะฮะประมาณนั้น บริษัท Nighthawk เนี่ยนอกจากจะมีชื่อเสียงในเรื่องการตกแต่งปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง การผลิตปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะเห็นมีปืนหลายยี่ห้อนะครับที่เขาเอาไปแต่งไป custom ออกมาเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ยกตัวอย่างเช่นปืนลูกโม่ยี่ห้อคอสของเยอรมนีนะครับ ก็มีบางรุ่นที่ไป collab นะฮะกับบริษัท Nighthawk ทำเป็นตัว custom ออกมานะครับ ซึ่งราคาก็น่าจะแพงยับเหมือนกัน เพราะว่าปกติไอ้ตัว cost ธรรมดาเนี่ยมันก็แพงแล้วนะครับ แล้วอันนี้ไปไป collab กับ Nighthawk เนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะแพงมากนะครับ หลังๆเนี่ยก็ก็มีไป collab กับ Agency Arm นะครับ ก็ออกมาเป็น Nighthawk Agent นะประมาณนั้น มันก็เป็นความร่วมมือทางธุรกิจนะครับ ในการที่จะเพิ่มตัวเลือกผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะฮะ รวมไปถึง Browning High Power นะฮะก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ Nighthawk เอาไปเอาไป match เอาไปแต่งซิ่งนะครับ Browning High Power เป็นตัว Nighthawk นะฮะสไลด์ก็จะตอก Nighthawk เลย <laughs> ก็น่าสนใจดีนะครับ
กระบอกนี้มาทั้งกระเป๋านะฮะไม่ใช่กล่องนะครับรุ่นนี้เป็นกระเป๋าครับเนี่ยเป็นกระเป๋าสีเขียวนะฮะแล้วก็ปักโลโก้ Nighthawk ไว้นะครับ เป็นกระเป๋าแบบมีซิปเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนะครับ เปิดมาก็จะมีช่องใส่ magazine นะครับซึ่ง magazine เนี่ยเขาแถมมาให้สองตัวนะอีกตัวหนึ่งใส่ในปืน magazine เนี่ยผลิตจากประเทศอิตาลีนะครับโดยบริษัท แอคแม็ก จุกระสุนขนาด จุด สี่ห้า acp ได้ทั้งหมดแปดนัดนะครับมีใบรับประกันกลุ่มนะฮะทดสอบยิงในระยะสิบห้าหลาก็น่าจะประมาณสิบสามเมตรนะครับทดสอบเมื่อ ปี สองพันสิบสาม นะครับเขาลงวันไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็กระสุนที่ใช้ทดสอบนะครับเป็นลูก สองร้อยสามสิบ เกรน Full Metal Jacket นะฮะแล้วก็ Jacket Hollow Point นะฮะแล้วก็ Semi Wet Cutter สองร้อย เกรนวิธีการทดสอบก็คือการพาดยิงแล้วก็บอกชื่อรุ่นบอก Serial Number ของปืนนะครับ กลุ่มแคบมากนะครับแคบจริงๆประมาณครึ่งนิ้วเท่านั้นเองนะฮะ Nighthawk Custom ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ตกแต่งโดย Bob Marvel นะครับ สังเกตดูนะครับที่สไลด์ด้านขวาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์โลโก้ของ Bob Marvel Custom นะครับแล้วก็มีการแกะชื่อ Bob Marvel ไว้ด้วยหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ Bob Marvel เป็นใคร Bob Marvel ก็คือเป็นช่างปืนนะครับที่อเมริกาเนี่ยร้านแต่งปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเยอะมากนะครับปืนที่อเมริกาเนี่ยคนคนเล่นเยอะเยอะกว่าบ้านเราก็จะมีสำนักซิ่งหลายๆสำนักนะครับ แต่ว่า Bob Marvel เนี่ยเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในสหรัฐอเมริกานะฮะว่าฝีมือของ Bob Marvel เนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับ ปืนที่ได้รับการตกแต่งโดย Bob Marvel เนี่ยไปยิงชนะเลิศได้แชมป์โลกมาก็เยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้รับการยกย่องนะฮะว่าเป็นสุดยอดฝีมือในการตกแต่งปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งเลย แล้วทุกวันเนี่ย Bob Marvel เขาก็เปิดเปิดเป็นคอร์สสอนนะฮะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเลยสอนแต่งปืนนะครับ คนที่เป็นช่างปืนที่อยากจะแต่งปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยอยากจะออกไปทำเป็นอาชีพรับแต่งปืนเนี่ยก็จะไป take course ตรงนี้แล้วก็เรียนกันค่าเรียนแพงมากนะเป็นแสนนะครับ แล้วตัว Bob Marvel เองทุกวันนี้เขานอกจากจะสอนเขาก็ยังรับแต่งด้วย ปืนที่แต่งโดย Bob Marvel เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลารอนานหน่อยนะครับ บางกระบอกนี่รอคิวเป็นปีนะกว่าจะถึงคิวตัวเองได้แต่งนะเพราะว่างานเขาเยอะจริงๆ มีแต่คนอยากจะให้เขาทำให้นะครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปของปืนรุ่นนี้แหละครับ Bob Marvel ก็คือ Bob Marvel เนี่ยเขาเป็นคนกำหนดสเปคปืนรุ่นนี้ทั้งกระบอกเลย แต่ก่อนที่จะทำออกมาเป็นปืนรุ่นนี้บริษัท Nighthawk จะต้องส่งพนักงานคนหนึ่งไปเรียนในหลักสูตรของ Bob Marvel นะฮะก็คือไปเรียนรู้วิธีการแต่งปืนจาก Bob Marvel เรียนอยู่หลายเดือนนะครับ จนชำนาญแล้วแหละ ถึงได้ออกมาทำปืนภายใต้แบรนด์ Nighthawk ที่ collab กับ Bob Marvel ออกมาเป็นไอ้เจ้ารุ่นนี้นะครับ Nighthawk Custom ตัว Bob Marvel ก็เป็นตัวพิเศษนะครับ เขาเริ่มทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีทำแล้วก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ ในหน้าเว็บ Nighthawk Custom เนี่ยก็ยังมีรุ่น Bob Marvel ให้สั่งอยู่นะฮะ สไลด์ปืนด้านซ้ายมือก็จะตอกโลโก้นะฮะ Nighthawk Custom นะครับ ด้านขวาก็เป็นโลโก้ของ Bob Marvel นะครับ แล้วก็สลักชื่อ Bob Marvel ที่เฟรมปืน ส่วนท้ายก็จะบอกที่อยู่ที่ผลิตนะฮะ ที่ตั้งโรงงานอยู่เบอร์รี่วิลล์ รัฐอาร์คันซอ ยู เอส เอ ก็เป็นเมืองเดียวกับปืน Wilson Combat นะฮะเขาอยู่เมืองเดียวกันเลย เพราะว่าเขาแยกตัวออกมานะครับ แล้วก็มีเลข serial number นะฮะ ด้านบนสไลด์เนี่ยสังเกตดูนะครับ อันนี้ทำด้วยมือนะ เห็นเป็นลายแบบเนี้ยนะเขาตั้งใจทำมาเป็นแบบนี้ก็เพื่อลดแสงสะท้อนนะครับ เขาแกะลายมาถึงท้ายสไลด์เลยนะฮะ ด้านหลังเนี่ย เพราะว่าแสงมันอาจจะแยงตาเวลาเล็งศูนย์นะครับ เขาเลยแกะมาประมาณนี้ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ขอบสันสไลด์กับตัวข้างสไลด์เนี่ยมันจะมีเส้นเส้นบางๆ เล็กๆ ที่เขาเซาะมานะฮะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า French border นะครับ เนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงนี้มันก็สวยดีนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันใช้ทำประโยชน์อะไรนะครับ แต่สวยมากนะฮะ คืองานประณีตมาก สังเกตไอ้ตัว serration ที่จับขึ้นลำเนี่ยนะฮะ มันมันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นช่องเป็นบล็อกตันๆนะฮะ คือส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นบล็อกตันๆก้อนเดียวเลย แต่เนี้ยมันมีการเซาะลงไปอีกประมาณสาม สามเส้นนะครับ ซึ่งดูแล้วมันมันให้ความรู้สึกสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะเป็นเส้นที่ละเอียด เออทำมาดีจริงๆ จับกระชับนะฮะไม่ลื่นนะ ตัวปืนเนี่ยสมคำล่ำลือนะฮะ Nighthawk Custom fitting มาดีมากเขย่าดูไม่มีหลวมไม่มีคลอนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันปืนยังสามารถบริหารกลไกได้อย่างราบรื่นนะครับ สามารถใช้มือดึงสไลด์ได้อย่างสะดวกนะฮะไม่แข็งนะครับ ปกติปืนที่ฟิตมาแน่นๆแบบนี้สไลด์จะค่อนข้างแข็งฝืดนิดนึง แต่ตัวนี้คือแบบลื่นมากนะครับ ในส่วนของสไลด์เนี่ย สังเกตดูด้านล่างเขาจะมีการลบลบเหลี่ยมมุมนะฮะมีการเซาะเข้าไปลบเหลี่ยมมุมลบความคมนะฮะ ทุกจุดเลย บริเวณเหลี่ยมมุมสไลด์เนี่ยไม่มีความคมเลยเอามือลูบดูเนี่ยรู้สึกว่ามัน smooth มันลื่น ลื่นมากนะครับ ที่ปลายสไลด์นะครับสังเกตดูว่า บริเวณตัวช่อง guide rod เนี่ยมันจะเว้ามาด้านหลังนิดหนึ่งมันจะไม่ปาดตรงซะทีเดียวนะฮะสังเกตดูตรงปลายตรงเนี้ยตรงเนี้ยโรงงาน Nighthawk เขาเรียกว่า bull nose นะครับจมูกกระทิงก็จะมีลักษณะประมาณนี้แหละครับ ผมก็ไม่ไม่รู้นะว่าทำไมเขาตั้งชื่อนี้นะฮะ <laughs> ก็เป็นชื่อเรียกเฉพาะของเขานะครับตัวนี้ก็ขนาด จุด สี่ห้า acp นะครับเขาจะบอกขนาดกระสุนไว้ที่ลำกล้องนะฮะ แล้วลำกล้องปืนรุ่นนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ สี่จุดสองห้า นิ้ว ถ้าเทียบกับปืนโค้เนี่ยมันก็จะเป็นไซส์ของโค้คอมมานเดอร์นะครับคือขนาดปืนเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับพอๆกันเลยเป็นไซส์ปืนคอมมานเดอร์นะฮะ สี่จุดสองห้า นิ้ว ความพิเศษมันอยู่ที่ลำกล้องด้วยเพราะว่าลำกล้องเนี่ยเป็นลำกล้องเกรดแข่งขันนะครับเป็น match grade barrel ก็จะมีความแม่นยำเป็นพิเศษอีกจุดหนึ่งก็คือไอ้ตัวตัว bush นะครับที่ครอบลำกล้องเนี่ยนะฮะ ตัวเนี้ยมันจะไม่ไม่ใช่ bush ที่เป็น bush ทึบเหมือนปืนโค้นะฮะสังเกตว่าปืนโค้เนี่ย bush มันจะถอดแยกได้แต่อันนี้คือมันจะถอดแยกไม่ได้มันจะครอบครอบทับลำกล้องไปเลยนะฮะแล้วมันก็จะยาวเสมอเสมอตั้งแต่โคนลำกล้องไปจนถึงปลายลำกล้องนะฮะ ตรงเนี้ยโรงงานเขาบอกว่ามันจะมีความแม่นยำกว่าบูชที่เป็นบูชทึบที่สามารถแยกชิ้นได้เหมือนปืนยี่ห้ออื่นๆนะครับ แล้วที่ตัวลำกล้องเนี่ยเขาก็จะมีการเก็บเกลียวนะฮะก็คือเขาจะทำเกลียวให้มันบุ๋มลงไปในลำกล้องนิดนึงกรณีที่ว่าปืนตกปืนหล่นเอาลำกล้องปืนทิ่มลงเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เกลียวปืนเสียหายนะครับเพราะว่าเกลียวปืนมันถูก ถูกทำให้ยุบบุ๋มลงไปด้านในนะฮะการกระแทกมันก็จะกระแทกไม่ถึงเกลียวนะครับ และตัว guide rod เนี่ยก็จะเป็น guide rod ยาวนะครับเสมอปลายลำกล้องในส่วนของ Recoil Spring Guide Rod เนี่ยเขาใช้ Recoil Spring ที่เรียกว่า Nighthawk Everlast Recoil System นะครับ มันจะทำให้ยิงได้นุ่มนวลแล้วก็ลดอาการกระดกเงยของปืนลดอาการสะบัดนะครับว่าง่ายๆแต่ว่าไอ้เทคโนโลยีอันนี้มันก็มีอายุการใช้งานนะ เขาบอกว่ามันจะอยู่ได้ประมาณ ห้าพัน นัดนะครับถ้าเกิดยิงไปถึง ห้าพัน นัดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องเปลี่ยน Recoil Spring Guide Rod นะครับ พูดถึงวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับก็ทำมาจาก Stainless Steel ทั้งกระบอกเลยนะครับแล้วก็ปัดเงาด้านข้างมาสังเกตดูว่ามันจะเงานะฮะสวยงามมากนะครับสวยมาก บางส่วนเขาก็ไม่ได้ปัดเงามันก็จะให้ความรู้สึกแบบ สีเงาสลับสีทรายนะครับ thumb safety นะครับเขาให้มาด้านเดียวนะฮะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาไม่มีนะฮะ คัน safe ก็เหมือนปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ทั่วๆไปนะฮะจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อนกอยู่ในตำแหน่งง้างนะครับจะ half cock หรือว่าง้างสุดก็สามารถเข้าได้นะครับก็เป็นการล็อกสไลด์ไปในตัวซึ่งไอตัว thumb safety เนี่ยเป็นแผ่นที่ยาวยื่นไปด้านหน้าเป็นที่พักนิ้วได้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยิงมือขวานะฮะ หลังอ่อนเนี่ยก็เป็นหลังอ่อนแบบหางยาวนะฮะรองรับกับนกสับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้กริปปืนได้สูงมากขึ้นด้วยนะครับหน้าด้ามนะครับก็จะมีลาย checker แกะมาเป็นลายหนามเตยนะฮะ เป็นเส้นที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็ยี่สิบห้าเส้นต่อตารางนิ้วนะฮะแต่บริเวณเรือนสปริงนกสับเนี่ยก็จะเป็นลายหนามเตยเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ใช่ลายที่ละเอียดเท่าด้านหน้านะเพราะว่าอันนี้เขาแกะมายี่สิบเส้นต่อตารางนิ้วนะครับ จับเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันหนึบนะฮะกระชับมาก ไม่คมไม่เจ็บมือนะครับ มีความรู้สึกว่าหนึบกำลังดีกระชับกำลังดีนะฮะ ตัวประกับด้ามก็เป็นด้ามลามิเนตนะฮะของ จี สิบ ออกสีเขียวๆดำๆนะฮะสลับกัน ตัวประกับด้ามเนี่ยตินิดเดียวนะฮะตัวนี้ที่ผมไม่ชอบนะ <laughs> เอ่อมันก็เป็นจุดเล็กแหละนะฮะน็อตที่ใส่มากับประกับด้ามเนี่ยมันมันไม่ใช่น็อตปกติทั่วๆไปแล้วก็ไม่ใช่น็อตหกเหลี่ยมนะครับ เป็นน็อตพิเศษซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกน็อตอะไร แต่มันก็ต้องใช้ที่ไขที่เป็นเป็นแบบพิเศษนะฮะซึ่งคนปกติทั่วๆไปก็ไม่ค่อยจะพกกันเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยใช้กันน็อตแบบนี้นะฮะ ในกรณีที่จำเป็นต้องถอดล้างเปลี่ยนประกับอะไรเงี้ยก็ต้องหาเครื่องมือเฉพาะของมันมาถอดนะฮะ ถ้าเกิดไม่เตรียมไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็คิดว่าคงถอดไม่ได้นะครับ ในส่วนของไกปืนนะครับลักษณะก็จะเป็นไกทึบเลยหน้าไกก็จะมีเซาะร่องเป็นเส้นกันลื่นนะฮะแล้วก็จะมีสกรูเอาไว้ตั้งระยะหยุดไกด้วยนะครับไกปืนเนี่ยต้องบอกว่าดีมากนะ smooth ราบเรียบเฉียบคมหลุดคมมากนะครับน้ำหนักไกที่เขาเซ็ตมาจากโรงงานเนี่ย จากความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสามปอนด์เท่านั้นเองนะครับ ไกดีมากครับดีจริงๆหลุดคม แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่มีสมอล็อกเข็มแทงชนวนนะครับระวังนิดนึงนะฮะอย่าให้มันตกมันหล่นเพราะมันอาจจะลั่นได้จริงๆปืนรุ่นนี้เขาตั้งใจออกแบบมาให้เป็นปืนใช้งานต่อสู้นะครับเพราะว่าไซส์ Commander ลำกล้อง สี่จุดสองห้า นิ้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับยิงเป้าสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นปืนใช้งานที่แม่นพอๆกับปืนยิงเป้านะต้องบอกอย่างนั้นและศูนย์ปืนที่ติดมาเนี่ยก็เป็นศูนย์แบบยิงเป้านะศูนย์หลังเป็นศูนย์โบมานะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นศูนย์ทริชิคอนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้มันจะมีฝัง dot เรืองแสง night sight ไว้ด้วยนะฮะด้านหน้าด้านหลังนะครับลักษณะศูนย์ก็จะเป็นลักษณะสอดหางเหี่ยวประมาณนี้นะครับ ทั้งศูนย์หน้าศูนย์หลังสามารถถอดเปลี่ยนได้ศูนย์หลังก็สามารถปรับได้ละเอียดนะครับสี่ทิศทางขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาเวลาเล็งก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เขาติดบอแม็กมาให้จากโรงงานเลยนะครับ บอแม็กก็จะเป็นแบบชิ้นเดียวที่มันติดมากับเฟรมปืนเลยนะฮะ คือลบเหลี่ยมมุมไว้ค่อนข้างดีนะครับทำมาสวยงามมาก พูดถึงมิติปืนนะครับ ถ้าเกิดท่านใดเคยจับเคยสัมผัส Colt Commander เนี่ย ตัวนี้ก็มีขนาดเท่าๆกับ Colt Commander เลย ใกล้เคียงกันมาก เพราะว่าความยาวลำกล้องมันเท่ากันนะครับ ปืนกระบอกนี้มีความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดสาม เซน แล้วก็มีความหนาหรือความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดหก เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักปืนเปล่านะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบหก กรัม ถ้าบรรจุกระสุนเต็มแมกกาซีน แปด นัดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมประมาณนั้นนะฮะ ราคาเมืองนอกก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ราคาเมืองไทยเนี่ยของใหม่หน้าร้านไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เพราะว่าปืนกระบอกเนี่ยท่านเจ้าของปืนก็ซื้อมานานแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อมือสองมานะครับในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท อันนี้คือราคาเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะ แต่ราคาปัจจุบันผมก็คิดว่าไม่ได้หนีไปจากนี้สักเท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้แหละนะฮะ มันก็เป็นราคามาตรฐานของยี่ห้อ Nighthawk นะครับ คราวนี้มาทดสอบยิงนะฮะ ลองยิงดูกลุ่มระยะ สิบ เมตรครับ ด้วยกระสุน Semi Wet Cutter นะฮะ เป็นลูกที่ผลิตในไทยครับ จำนวน ห้า นัดฮะ โอ้ recoil นุ่มมาก นุ่มจริงๆ เป็นปืนที่ยิงนุ่มมากฮะ คุมปืนได้ดีนะฮะ มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีดดิ้นมากเลย แล้วกลุ่มกระสุนก็ถือว่าทำได้ดีนะ ไม่หลุดไปจากวงสิบนะฮะ ไม่หลุดไปจากวงสิบ แต่ตอนนี้ออกไปดูไม่ได้ ฝนลงเม็ดนะครับ ยิงท่ามกลางสายฝนเลย ตากล้องซูมไปที่เป้าหน่อยฮะยิงครั้งแรกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูอาจารย์เบียร์ทดสอบยิงนะครับ ใช้กระสุน Semi Wet Cutter เหมือนกัน บรรจุ ห้า นัดระยะ สิบ เมตรเหมือนกัน เอาเลยครับ นัดสุดท้ายมีห้อยลงมานิดหนึ่งแตกกลุ่ม
เนี่ย เป็นที่คนนะ
อ่า
ใจไม่ดีเอง
อ่ะไปดูเป้าหน่อยไหมไปพี่เปียเอาไปดูเป้าหน่อย สี่นัดแรกเนี่ยเกาะกลุ่มอยู่ด้านบนซ้ายมือนิดหนึ่งนะฮะ
ใจไม่ดีเองนะครับ
เนี่ยแต่นัดสุดท้ายมีห้อยลงมา
ปิดไว้นะครับ
เอออาจจะ
นัดนี้ไม่ดีนัดนี้ไม่ดี
แวบนิดนึง นะ
ตัวนี้ผมยิงไปบอกตรงว่าตกใจนะ
ตกใจว่า
ตกใจว่า recoil ทำไมมันเบาขนาดนี้
เออเทียบเท่า Wilson Combat ที่เคยยิงกันไหม
นะครับ เทียบเท่าเทียบเท่าเทียบได้เลย
ใช่นุ่มนุ่มพอๆกันนะ
นุ่มพอๆกัน
มันก็เป็นเป็นสูตรเฉพาะของเขา
อืมมันเป็นอะไรที่นะผมแปลกใจว่าปืนทำไมปืน
เออ
custom แพงๆมันจะมันจะต้องยิงนุ่มกว่าชาวบ้านเขาด้วย
จริงอันนี้เรื่องจริง คราวนี้ให้ดรหนุ่ยทดสอบยิงนะครับ ดรหนุ่ยก็โดดสอนมานะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
อ๋อว่างใช่ไหมฮะ
ปิดเทอมครับปิดเทอม
โอเค อ่ะ ยิงระยะสิบเมตรนะครับครั้งแรกที่จับปืนกระบอกนี้ ยิงจบนะครับ ไปดูกลุ่มกระสุนนะฮะ อ่ะ ปืนเขาสามแสนห้าพี่ก็ยิงซะเหลือแสนหนึ่งเลยนะ
กลุ่มกระสุนก็ ดีนะฮะ
ครับ
สังเกตว่าวงนี้มันประมาณฝ่ามือ
เอาแล้วปิดนัดนั้นไว้ทำไมอะครับ
เอ่อปิดไว้เฉยครับพลาดไปหน่อย
<laughs>
แต่ดีมากครับโห recoil นี่นุ่มนวลมากๆเลยนะครับ
ปืนยิงนุ่ม
ครับยิงนุ่มมากก็ต้องขอบคุณน้องปอน
พี่หนุ่ย
Ma Doo Gun นะฮะที่บอกและทำให้ได้มาสัมผัสปืนระดับเทพขนาดนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นพี่อาร์มนะครับท่านเจ้าของปืนนะฮะเออท่านผู้นี้เลยที่นำปืนมาให้เรารีวิวครับพี่อาร์มจะทดสอบยิงครับ ระยะสิบเมตรเชิญเลยครับ โอ้นัดแรก วงเก้า นัดสองวงสิบ นัดสามก็วงสิบ อ่านัดนี้รีบไปนิด มีหลุดมาหนึ่งนัดนะฮะรีบไปนิดหนึ่งฝีมือดีมากนะฮะ แล้วที่ดูในฝีมือดีนะครับดูกลุ่มกระสุนนะฮะ โอ้โหเจาะ X ไปสองนัดนะครับ เนี่ย หลุดเก้ามานัดหนึ่งนะฮะกลุ่มส่วนใหญ่จะอยู่บนนี้แต่นัดที่สี่นี่รีบไปนิดหนึ่งกระตุกไกนะฮะเท่าที่ยืนดูนะ เจ้าของปืนยิงไม่เลวนะครับหลังจากที่ได้ทดสอบยิงนะครับหลายๆท่านก็มาช่วยกันยิงทดสอบนะเพราะว่านานๆจะมีปืนมหาเทพปืนราคาแพงมามาให้เทสนะครับก็ มากันหมดเลย <laughs> แต่ละคนก็อยากยิงปืนแพงนะฮะ ก็ ปืนยิงนุ่มมากนะฮะ recoil นุ่มนวลมากปืนแพงๆนี่ยิงนุ่มจริงๆไม่ว่าจะเป็น Winson Combat เป็น Nighthawk นะฮะ คือว่าก็ว่าก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปแหละว่า <laughs> Nighthawk เนี่ยมันก็มันก็ออกมาจากวินสันนะฮะเขาก็ได้โน้ตฮาวได้ความรู้จากวินสันมาเยอะพอสมควรนะฮะในการที่จะมาแต่งปืนมา custom ปืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นปืนใช้งานแต่มีความแม่นยำมากกว่าปืนใช้งานทั่วๆไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์มนะครับท่านเจ้าของปืนจริงๆมีพี่อาร์ตด้วยแต่พี่อาร์ตไม่เข้ากล้องนะ ขับรถมาไกลมากจากเมืองชลบุรีนะครับเอามาให้รีวิวถึงสนามที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะอันนี้ก็เกรงใจจริงๆแต่ ในเมื่อท่านเจ้าของปืนมีศรัทธามาหาผมก็ต้องทำตัวให้ว่างนะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆครับปืนดีมากนะฮะปืนดีมากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ